ดูดวงชาวราศีเมถุน ของเก่ากำลังกลับมา ดวงนี้ต้องรวย ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคสังเกตในโชคชะตาของท่าน ของเก่ากำลังจะกลับมา ของเก่ามีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับของกายสิทธิ์ มันเกิดขึ้นกับสมบัติเก่าสมบัติทิพย์ตั้งแต่อดีตชาติที่คุณเคยสร้างมาที่คุณเคยได้มา แน่นอนต้องมีแก้วแหวนเงินทองบ้าง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่เทียบเท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องปาฏิหาริย์ ดวงนี้จะต้องมีรวยเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะเปิด ระบบสิ่งต่างๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ครับปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดจัดหนักจัดเต็ม เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจทำให้ดวงชะตาของท่านเปิดรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะมีเงินทองแก้วแหวนเงินทองเพชรดินจินดาเข้ามาประเดประดัง ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาทำให้ท่านนะครับรู้สึกแช่มชื่นรู้สึกราบรื่นของเก่าจะนำพาซึ่งความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางต่างๆแล้วยังมีเกี่ยวกับนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นฟ้าเทวดานำพาซึ่งโชคลาภเพราะฉะนั้นคุณที่มีเทวดาตามติดอยู่คอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาคอยทำให้ชีวิตคุณเกิดความแช่มชื่น ก็บ่งบอกถึงดวงชะตานี้ไม่ธรรมดา ครับผมชาวราศีเมถุนเกี่ยวพันกับเทวดาเทวดาช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษา ดวงนี้จะร่ำรวยนะครับแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาจะเข้ามาประเดประดังเข้ามา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ครับผมชีวิตกำลังจะพลิกเปลี่ยนแปรผันขอทำนายว่าดวงนี้ครับผมใครจะเป็นศัตรูก็พังพินาศ เพราะว่าของเก่าของท่านกลับมาอย่างรุนแรง เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชค นับหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้หลบหลีกซ่อนเร้น แก้ไขปรับปรุง เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนะผมทำทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาซึ่งโชคลาภ นะผมแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาดวงชะตาของท่านจะเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา นะผมจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้น นะปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขคลี่คลายปรับปรุง นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มด้วยบุญกุศลวาสนา นะผมเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาครับดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นะผมใครบางคนเข้ามาสนับสนุนค้ำชูดวงชะตาของท่านยิ่งใหญ่เกรียงไกรยิ่งฉุดไม่อยู่ จะเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง สิบปีนะผมเจริญเจริญรุ่งเรืองจนถึงลูกหลานสืบต่อกันไป นะผมเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาล นะผมของเก่ากลับมาดวงนี้จะมีรวยนะครับรวยเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี รวยไม่หยุดรวยไม่เลิก นะผมจะเฮงจะปังจะประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้นะครับดวงนี้ใช่ธรรมดาที่ไหน
ดวงชะตาราศีเมถุนประจำเดือน ราศีเมถุนเอ๋ยเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ สำหรับคุณดวงดาวได้จัดวางตำแหน่งในทิศทางที่เอื้อประโยชน์ต่อชาวราศีเมถุนอย่างมาก่อนทั้งในด้านการงานการเงินความรักและโอกาสต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตเดือนนี้ จึงเป็นจังหวะที่ดีในการริเริ่มสิ่งใหม่ๆและพัฒนาตนเองในหลายๆด้านมาดูกันว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในแต่ละด้าน ด้านการงาน ในเดือนนี้ดวงด้านการงานของชาวราศีเมถุนถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่สิบของราศีคุณส่งผลให้เกิดโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน คุณจะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานมากขึ้น ความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบปฏิภาณของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆในที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับผู้ที่ทำงานในสายอาชีพที่ต้องใช้การสื่อสารเป็นหลักเช่นนักเขียนนักข่าว หรือพิธีกร จะพบว่าตนเองมีความคล่องแคล่วในการพูดและเขียนมากขึ้นสามารถถ่ายทอดความคิดและข้อมูลได้อย่างชัดเจน และน่าสนใจทำให้ผลงานเป็นที่ประทับใจแก่ผู้รับสาร นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญหรือได้เป็นหัวหน้าทีมในการทำงานชิ้นใหญ่ ซึ่งถือเป็นโอกาสดีในการแสดงศักยภาพและความสามารถของคุณอย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการเวลาและการแบ่งงานให้ดีเพราะอาจมีงานเข้ามามาก จนทำให้เครียดได้ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการส่งใบสมัครหรือไปสัมภาษณ์งานโอกาสที่จะได้งานที่ตรงกับความต้องการมีสูงมาก โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการตลาดหรือเทคโนโลยี คำแนะนำสำหรับการทำงานในเดือนนี้คือให้คุณเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และพยายามทำงานร่วมกับทีมให้มากขึ้น การแลกเปลี่ยนไอเดียกับเพื่อนร่วมงานจะช่วยให้คุณได้มุมมองใหม่ๆ และนำไปสู่ความสำเร็จในการทำงานได้ ด้านการเงิน ในด้านการเงินดวงของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระมัดระวังในบางเรื่องดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่สองของราศีคุณส่งผลให้มีโอกาสได้รับเงินก้อนหรือรายได้พิเศษเข้ามาอาจเป็นโบนัสเงินรางวัลหรือผลตอบแทนจากการลงทุน อย่างไรก็ตามดาวอังคารที่อยู่ในตำแหน่งที่แปด อาจทำให้มีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ ดังนั้นคุณควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน การทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะช่วยให้คุณควบคุมการเงินได้ดีขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้อาจมีโอกาสได้รับลูกค้าใหม่ หรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ แต่ควรตรวจสอบรายละเอียดของสัญญาหรือข้อตกลงต่างๆอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในภายหลัง การลงทุนในเดือนนี้ควรทำด้วยความระมัดระวังแม้จะมีโอกาสได้กำไรดีแต่ก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกันคุณควรศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วน และไม่ควรลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินอาจเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการตัดสินใจลงทุนในช่วงนี้ นอกจากนี้เดือนยังเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจพิจารณาเรื่องการออมเงินเพื่อเกษียณหรือการทำประกันชีวิตเพิ่มเติมเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในอนาคต คำแนะนำสำหรับการเงินในเดือนนี้คือให้คุณใช้จ่ายอย่างมีสติหลีกเลี่ยงการซื้อของฟุ่มเฟือย หรือสิ่งที่ไม่จำเป็นและพยายามเก็บออมเงินให้ได้มากที่สุดการมีวินัยทางการเงินในช่วงนี้จะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว โอกาสที่เข้ามา เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสสำหรับชาวราศีเมถุนดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านราศีของคุณส่งผลให้เกิดโชคลาภ และโอกาสดีๆมากมาย ทั้งในด้านการงานการเงินและความสัมพันธ์ ในด้านการงานคุณอาจได้รับโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานสำคัญ ที่จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และทักษะของคุณนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้เข้าร่วมโครงการใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งอาจนำไปสู่การพัฒนาอาชีพ ในระยะยาว สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจมีโอกาสได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆที่จะช่วยขยายขอบเขตธุรกิจของคุณหรืออาจได้รับข้อเสนอในการร่วมทุน ที่น่าสนใจอย่างไรก็ตามคุณควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ในด้านการศึกษาหากคุณกำลังมองหาโอกาสในการพัฒนาตนเองเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการสมัครเรียนคอร์สเสริมทักษะหรือศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น โดยเฉพาะในสาขาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสาร หรือภาษาต่างประเทศ นอกจากนี้คุณอาจได้รับโอกาสในการเดินทางไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเพื่อการทำงาน การศึกษาหรือการพักผ่อน ซึ่งจะช่วยเปิดมุมมองและประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับคุณ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือคุณต้องเปิดใจรับโอกาสที่เข้ามาและกล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเองบางครั้งโอกาสอาจมาในรูปแบบที่ไม่คุ้นเคยแต่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตของคุณ คำแนะนำสำหรับการรับมือกับโอกาสในเดือนนี้คือให้คุณเตรียมพร้อมอยู่เสมอฝึกฝนทักษะใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาและอย่าลังเลที่จะขอคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าการเปิดรับโอกาสด้วยทัศนคติที่ดีและความกระตือรือร้นจะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุด จากโอกาสที่เข้ามา ด้านความรัก ในด้านความรักเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีเมถุนดาวศุกร์ที่โคจรผ่านราศีของคุณส่งผลให้เสน่ห์ และความดึงดูดของคุณเพิ่มสูงขึ้น ทำให้คุณเป็นที่สนใจของคนรอบข้างมากกว่าปกติ